ภาพหลุดหลายชาอึนอูอยู่กับนักแสดงชาวชื่อดัง คู่นี้อะไรยังไงกันเอ่ย ภาพหลุดแล้วล่ะค่ะ สวยหล่อแพ็คคู่เลยจ้า และตามรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ภาพถ่ายของชาอึนอู ก็ในนักแสดงแรงแห่งหนึ่ง เป็นนักแสดงชาวอเมริกัน ที่ได้ถูกเผยแพร่บนโลกโซเชียลมีเดีย ก็มีชาวเน็ตได้โพสต์ภาพพร้อมกับคำบรรยายว่า เอ๊ะ ฉันบังเอิญไปเจอชาอึนอูอยู่ในในห้องส่องแจงเจนนั่นเอง ฉันก็ไม่อยากจะถ่ายรูปเลยว่าจะได้ถ่ายแต่ก็จากด้านหลังเท่านั้นเอง แต่ก็คือชาอึนอูกับภาพถ่ายและเผยให้เห็นว่า และชายคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นชาอึนอูตินั่งตรงข้ามกันที่กะคาเฟ่ในวันนั้น ซึ่งชัดเจนก็มีรายงานว่าค่าช่างทำผมนั้นก็ซึ่งทำเอาชาวอเมริกันนั้นก็เปิดเผยว่าเธอนั้นจับแต่งทรงผมให้ใหม่สำหรับและบิวสิกวิดีโอบิวแต่เดี๋ยวข่าวชาอึนอูก็จะมาถึง แต่เธอก็ได้โพสต์ถูกกล่าวว่าหาว่าเธอนั้นถูกลบออกไป แต่ขณะเดียวกันชาอึนอูกำลังจะเตรียมตัวสำหรับในการเคบิวที่ตีเดี่ยวนั้นของเข้าไปในช่วงหนึ่งเรื่องแรกๆก็ผลงานของร่วมกันของการแรกศิลปินถือว่าเป็นมิวสิกวิดีโอของเขา